สวัสดีค่ะเพื่อนจ๋ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางฟ้าพาแซ่บนะคะเพื่อนจ๋าเมนูวันนี้เพื่อนจ๋าหลังจากที่เรางดขนมจีนไปหลายวัน เพราะว่าน้ำหนักขึ้น <laughs> วันนี้เราจะพาเพื่อนมากินนะจ๊ะ ขนมจีนยาป่าตีนไก่เพื่อนจ๋ามาเด้อคุณนะยั่วๆจ้าเน้นๆ วันนี้อยู่ หลังบ้านเพื่อน บรรยากาศชิลๆมากวันนี้ชิลแต่ร้อน โอ้โห น่ากินฝุดๆอ่ะ ผักแก้มแล้วก็มีผักกาดขาวชะพูแล้วก็ผักลวกบวบเพื่อนๆจ๋ายอดกระถินนิดหน่อย เพราะว่า มันเป็นเพี้ย อืม มาจานเพื่อนจ๋า เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่ามากินด้วยกันเด้อ อืม นึกถึงน่ะ อุ้ยลองชิมน้ำหน่อย อือหือ อือหือ อุ้ยแซ่บ ขนมจีนยาปลาร้าเพื่อนๆจ๋าพูดผิด ขนมจีนยาปลาร้าตีนไก่ วันนี้ไม่แต่งหน้าเลยเอาแบบนี้ แซ่บ นี่คือตีนไก่จ้า อือหือ ครับ อืม อืม โอ้โห มาเด้อเพื่อนจ๋า เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี กลับมากินด้วยกันเด้อตีนไก่กับข้อไก่เพื่อน อืม นะ เส้นยาวถึง พิบูลถึงอุบลเลยจ้า ขนมจีนเส้นเล็กนุ่มเหนียวนุ่มเพื่อนๆ อ้วนน้ำหนักขึ้น อืมนี่ข้อไก่ บวบ อืม อืม บวบต้ม ตอนนี้เป็นเวลา สิบโมงเช้าอ๋อยังใช้มืออ่ะ ยังใช้มือด้วยใช้ใช้ช้อนส้อมด้วยเด้อ อืม อืม เราอยากใช้มือ อรรถรสในการกิน หายสาบสูญหายไปจาก ขนมจีนประมาณสักอาทิตย์หนึ่งได้มั้งน้ำหนักขึ้นเพื่อนไม่ไหว ตอนนี้น้ำหนักขึ้นแขนใหญ่ ดูรู้เลยว่าแขนใหญ่ อืมจำได้ อืมอืม เว้ย เส้นมันต้องใช้มือนะ เว้ย เว้ยเว้ย ขอบคุณ อืม รางวัล ตีนไก่ โอ้โห น้ำหนักขึ้นห้าสิบสี่ ข้อไก่ อืม ผักกระถิน ตัดเขา ไม่แต่งหน้าเพื่อนจ๋าหน้าสด แป้งไม่ทา ขี้ขานทาปากและทาตา หน้าสด สดกว่านี้ก็มีอีกแล้ว สวยก็ไม่ปัง แต่งงามก็คือเก่าบ่แต่งก็คือเก่า ก็แต่งบ้างไม่แต่งบ้างแล้วกันเนาะ บ่นไปก็ไรบ่อย อืม แมลงวัน ผักลวก ข้อไก่เปื่อยมาก อืม เส้นอย่างนี้ อืม แมลงวัน ต้มผักต้มแหน่ เส้นยาว ซื้อไม่ไหว โอ้ย ว้าว ผักชูรส แซ่บ ผักชูรสแซ่บ อืม อืม ไป แมลงวันตอมมากเลยอะ แมลงวันตอมมากเลย แซ่บ อะไรเผ็ดเหรอ เผ็ดเหรอ หืม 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 ไปแล้วลิโอ อืมแม่เจ็บท้อง อืมเพื่อนจ๋า เป็นเมนูเช้าๆเหมือนเดิม แสบท้องพอก่อน เดี๋ยวไปกินต่อ พอก่อนไปกินต่อลูกเดี๋ยวเป็นโรคกระเพาะโอ๊ยเจ็บเจ็บท้องแล้ว โอเค เพื่อนจ๋าขออนุญาต พักเบรกต่อก๊อกสองแสบท้องอยู่ตอนนี้ โอเคถ้ากินไม่สุภาพกินมือมันต้องขอโทษขออภัยเพื่อนเนี่ยด้วยนะคะ แล้วก็ทานเพื่อนนะคะเข้ามาชมคลิปนี้นะคะชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ ให้กดแชร์และกดติดตามช่องนางฟ้าพาแซ่บด้วยค่ะเพื่อนจ๋าโอเคเจอกันคลิปหน้าด้วยสวัสดีค่ะ